วิ่งขึ้นท้ายทอยเลยครับนี่อันนี้ใช้วิธี บีบเข้าเลยนะครับ เทราดเข้าไป ให้มันซึมเข้าไป โอ้ มา สวัสดีกันอีกเช่นเคยครับวันนี้มาพบกับ ที่ระเบียงหน้าบ้านครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็น เข้าสู่ ฤดูหนาวนะครับก็ บรรยากาศโดยทั่วไป มีอากาศเย็นครับ โดยเฉพาะจังหวัดอุทัยธานีอำเภอบ้านไร่ก็ เป็นพื้นที่ ภูเขาซะเป็นส่วนใหญ่ก็เลยทำให้มี สภาพภูมิอากาศเย็นนะครับตลอด ในช่วงฤดูหนาวนี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 17 นาฬิกาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะ มาทำกับข้าวนะครับเอาแบบง่ายๆไม่ต้องมีเครื่องปรุงอะไรมากครับวันนี้ อยากกินปลาดิบครับซื้อมาไว้ครับ ในราคา155 บาทครับไม่แพงปลาแซลมอนครับ เดี๋ยวเราจะมากิน ปลาแซลมอนญี่ปุ่นกันครับผม อาหารญี่ปุ่นกันครับ ปลาแซลมอนครับ อันนี้เป็น น้ำจิ้มแจ่วนะครับเดี๋ยวจะมาทดสอบน้ำจิ้มแจ่วอีสาน เดี๋ยวจะมาทดสอบกับ ปลาดิบ ปลาแซลมอนนี่คือ วาซาบิ ไปกันครับ โอ้โหน่ากินมากครับ นี่ครับ เราทำไปครึ่งเดียวครับ ยังเหลืออีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวมากินกันครับผม เราจะมาทดสอบ น้ำจิ้มแจ่วกับปลาดิบว่าจะเข้ากันไหมครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นของคู่กันอยู่แล้วครับวาซาบิ แล้วก็ซอสญี่ปุ่น มันก็จะขึ้นหัวจิ๊ดจ๊าดแต่ น้ำปลาร้านี่ครับ แจ่ว อีสานนี่ผมยังไม่เคยลองครับ มา บางทีก็ ใช้วิธีไม่ต้องผสมครับเอาวาซาบิป้าย ที่นู่นเลยครับแล้วก็แตะ ซอสนิดหนึ่งแต่นี้ จะผสมแบบเข้มข้นครับใส่น้ำน้อยๆเพื่อให้ เนื้อวาซาบิ จิตแรงๆนะครับสำหรับคนเป็นหวัด วิ่งขึ้นท้ายทอยเลยครับนี่ น้ำจิ้มแจ่วอีสาน ปุ๊บ มา นี่ก่อนครับ โอ้ จุ่มเข้าไปให้โชค ให้มันโชคไปเลย โอ้โห จะไหวไหมครับ ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ว้า คราวนี้ใช้วิธี บีบเข้าเลยนะครับ นี่ ป้ายใหญ่ๆก็ เทราดเข้าไป ให้มันซึมเข้าไป นี่ชุ่มๆ โอ้ มา โอ้ แบบนี้แรงสุดครับ ว้า ใครเป็นไซนัสนี่ทะลุเลยครับ เยติมานะครับเป็นรูปตัวเอง สองด้านครับ อีกด้านหนึ่งก็ นี่ครับ เพื่อไม่ให้หลง ว่าเป็นของตัวเองเป็นสีชมพูครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ เย็นๆนะครับ หน้าหนาวของบ้านไร่ครับผม วันนี้เรามาลองสูตร แจ่วอีสานกันครับ นี่ เอาชุ่มๆเช่นกัน เอาให้เละเอาให้ เปียกโชกไปเลย โอ้ หยดติ๋งติ๋ง หยดติ๋งติ๋ง อร่อยไปคนละแบบครับ เดี๋ยวผมไปดูข้าง ส่วนผสมกันครับว่า ข้างในมันมีอะไรครับ ก็จะมี น้ำตาลน้ำมะขามเปียกพริกขี้หนู ป่น ประมาณนี้ครับในนี้ ก็จะออก เปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวในที่นี้คือเปรี้ยวของมะขามเปียกนะครับไม่ได้เปรี้ยวมะนาว ถ้าเราอยาก เอาน้ำปลาร้าผสมก็ได้ครับมันจะเป็นแบบ เพื่อให้คนที่เขาไม่กินปลาร้าสามารถใช้จิ้มได้ ส่วนที่คนที่ชอบปลาร้าก็ สามารถ ใช้น้ำปลาร้านะครับผสมเพิ่มได้นะครับผม อีกรอบ เห็นไหมครับจุ่ม 2-3 ครั้งนี่ แทบแห้งเลยครับ เหมือนใช้ไดโวดูดเลย วิ่งเข้าหัวใจเลย กินไปหน้าบูดหน้าเบี้ยวไปนะครับ แต่ก็ยังกินคนชอบ สำหรับคนชอบกิน สำหรับคนที่ไม่กินปลาเขาก็อาจจะคิดว่ามันคาวนะครับ คาวปลา ครับตอนนี้ก็อากาศเย็นนะครับ หลังจากที่ผมฉีด วัคซีนเข็ม3มา วันนี้เป็นวันที่3นะครับวันนี้ตอนนี้ดันรู้สึก ปวดหัวนะครับจะได้ กินยาพักผ่อน เดี๋ยวกินยาพาราสัก2 เม็ดก่อนครับ เพราะว่าเขาบอกต้องดูอาการภายใน7 วัน นี่ครับเราก็ ก่อไฟให้ความอบอุ่นถึงจะอยู่หน้าบ้านเราก็ มีความสุขครับ ทำทุกวันให้มีความสุข สุขในที่นี้สุขขอไข่ครับ ไม่ได้สุขกอไก่ สุขใจ สุขกาย แล้วก็สุขความคิดครับผม ไม่ได้สุขความคิดในที่นี้คือไม่ได้คิด ฟุ้งซ่านไม่ได้คิดถึงเรื่องความทุกข์นะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินร้อยล้านพันล้านครับ สุขตามอัตภาพของเรา ที่มีอยู่ครับ การก่อไฟก็ทำให้เรา มีร่างกายที่อบอุ่นนะครับเนื่องจากว่า รู้สึกหนาวนะครับ ก็ตอนที่ไปฉีดวัคซีนมา3 เข็ม ตอนนี้ปวดหัวตุบๆๆอยู่ ไม่รู้ว่าปวดหัวเรื่องนอนดึกหรือ ปวดหัวเรื่องวัคซีนนะครับผมก็ไม่แน่ใจก็ปนๆกันไปครับ ยังไงก็คืนนี้ก็ คงหลับสบายครับ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยดีมาตลอดครับผม สำหรับคืนนี้ก็จะขอกินยาพักผ่อนก่อนนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ